ผัดกะหล่ำค่ะ ครั้งแรกที่เฮ็ดเมนูกะภาษาไอ้ภาคกลางเด้อค่ะ ผัดกะหล่ำปีน้ำปลาว่าสั่น ปอกกะหล่ำปีกับพิษแล้วจ้า ฮัด ครั้งแรกครั้งแรกค่ะ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาพอลล่าเสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกอยู่เมนูหนึ่งนะคะใส่หมู อีกสูตรหนึ่งค่ะผัด น้ำปลาค่ะ ที่เป็นคือเพิ่นบ่ล่ะฮะผัดกะหล่ำปีน้ำปลาว่าสั่น ปอกกะหล่ำปีกับพิษแล้วจ้า ผัดกะหล่ำปีน้ำปลาว่าสั่น ปอกกะหล่ำปีกับพิษแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมแล้วค่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อค่ะหัดหัด ได้กินน้ำปลาอาหิวค่ะหอมน้ำปลา ผัดกะหล่ำปีน้ำปลาว่าสั่น ปอกกะหล่ำปีกับพิษแล้วจ้า ปีน้ำปลา พอลาได้ลองทั้งสองเมนูค่ะ โอ้กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็บ่กินแล้วนะ บาทเนี่ย ครับ มือนี้พอลล่าสิผัด กะหล่ำปี ผัดน้ำปลาว่าซานลูกเพิ่นอยากกินพอลล่าก็บอกขั้นเฮ็ดเป็นจักเทือเด้อ ขั้นแรกก็เฮ็ดผิดแล้ว แกะกะหล่ำปีพอลล่าก็มาเป็นซอยเลยมาผัดกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันจ้า กะหล่ำปีใส่หมู เมื่อกี้เมนูแรกผัดกะหล่ำบาทเนี่ย ครับ ใส่แล้วค่ะใส่หมู ผัดละค่ะ เมนูที่สองก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำ หัด ครั้งแรกครั้งแรกค่ะ ใส่หมู ตอกหวานนิดๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทำสองเมนูค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมารับชมคลิปของซีดีนาตาเซา น้ำปลาค่ะ ที่เป็นคือเพิ่นบ่ละหั่นบาทเนี่ย ครับ พอลาก็สิใส่น้ำตาล จังหน่อยค่ะ ผัดผัดค่ะ ใส่หมูแล้วค่ะใส่หมูแล้วผัดโลด ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมแล้วค่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อค่ะหัดหันบาทเนี่ย ครับ ใส่แล้วค่ะใส่หมู ผัดละค่ะ เมนูที่สองก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำ ได้กินน้ำปลาอ่ะหิวค่ะหอมน้ำปลา ขั้นแรกก็เฮ็ดผิดแล้วแกะกะหล่ำปีพอลากะมาเป็นซอยเลยมาผัดกันได้เลยค่ะใส่น้ำมันจ้า ผัดกะหล่ำค่ะ ครั้งแรกที่เฮ็ดเมนูกะภาษาไอ้ภาคกลางเด้อค่ะ ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมแล้วค่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อค่ะหัดหัด ใส่หมูแล้วค่ะใส่หมูแล้วผัดโลด ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมแล้วค่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อค่ะหัดหัดใส่หมู ตอกหวานนิดๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทำสองเมนูค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมารับชมคลิปของซีดีนาตาเซา น้ำปลาค่ะ สิเป็นคือเพิ่นบ่ล่ะฮะ มื้อนี้พอลล่าสิผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลาว่าซั่นลูกเพิ่นอยากกินพอลล่าก็บ่คันเฮ็ดเป็นจักเทื่อเด้อ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาพอลล่าเสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกอยู่เมนูหนึ่งเด้อค่ะ ใส่หมู อีกสูตรหนึ่งค่ะ ผัดกะหล่ำปีน้ำปลาว่าซั่น ปอกกะหล่ำปีกะผิดแล้วจ้า บาดนี่ ครับ บาดนี่ ครับ ขั่วกระเทียมค่ะ ขั่วกระเทียม ได้กลิ่นน้ำปลา หิวค่ะ หอมน้ำปลา ขั้นแรกก็เฮ็ดผิดแล้ว แกะกะหล่ำปี พอลล่าก็มาเป็นซอยเลย มาผัดกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันจ้า ใส่หมู ตอกหวานนิดๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทำสองเมนูค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มารับชมคลิปของซีดีนาตาเตา กะหล่ำปีผัดน้ำปลาพอลล่าเสร็จแล้วค่ะ เหลืออีกอยู่เมนูหนึ่งเด้อค่ะ ใส่หมู อีกสูตรหนึ่งค่ะ ผัด ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมแล้วค่ะ เฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อค่ะ หัดหัด กะหล่ำปีใส่หมู เมื่อกี้เมนูแรกผัดกะหล่ำ ใส่แล้วค่ะ ใส่หมู ผัดละค่ะ เมนูที่สองก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำหัด ครั้งแรก ครั้งแรกค่ะ กะหล่ำปีใส่หมู เมื่อกี้เมนูแรกผัดกะหล่ำปีใส่หมู เมื่อกี้เมนูแรกผัดกะหล่ำ ใส่แล้วค่ะ ใส่หมู ผัดละค่ะ เมนูที่สองก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำ ขั้นแรกก็เฮ็ดผิดแล้ว แกะกะหล่ำปี พอลล่าก็มาเป็นซอยเลย มาผัดกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันจ้า ใส่หมู ตอกหวานนิดๆ เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทำสองเมนูค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มารับชมคลิปของซิรินาถตาเสา